สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆที่ติดตามเมเมทาง YouTube Facebook แล้วก็ติดตามอ่าน Blog เมเมนะคะ วันนี้จริงๆแล้ว ทุกอย่างครบหมดแล้วเหลือแค่ตาเห็นไหม ตาข้างนี้เมเมแต่งมาแล้วนะคะ ข้างนี้จะเป็นตา ที่ติดขนตาทางข้างล่างข้างบนเนาะ วันนี้เมเมจะมาแต่งให้ดูอีกข้างหนึ่งค่ะ ซึ่งเริ่มด้วย Eye Primer เลย วันนี้ได้เห็นหน้ากันใกล้ๆ เห็นหลุมสิวชัดเชียว อาจจะมีเสียง รอบข้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์อยู่หน้าบ้านพอดีเลย แล้วก็ Eye Shadow แบบเนื้อเมทัลลิกนะคะ เมย์ใช้ Eye to Kill ของ Giorgio Armani เบอร์ 18 ซึ่งเป็นสีโทนทองทอง ถ้าใคร มี L'Oreal ก็ใช้ L'Oreal ใครมี Maybelline ก็ใช้ Maybelline ทองทองแบบนี้นะคะ ค่อยๆแตะ เป็นพื้นเลย จริงๆเนื้อแบบนี้ใช้นิ้วก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เมมแบบ จะลงให้เขาแน่นๆก่อน แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ eye pencil brush หัวแบบนี้ กับ Naked ไปหยิบ palette Naked 1 มา ใช้สีนี้ค่ะ เมเมใช้สี Smoke ก่อน สี Smoke นะคะ ทำเป็น shape เลย คือปกติเราจะ cut เบ้าใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เมเมจะเล่น V shape ไปเลยค่ะ นะคะ ก็จะเห็นเป็นเบ้าตาที่ชัดเจน แต่ว่าเราก็ต้อง blend เขานิดนึงก่อนนะคะ blend ด้วย blending brush ค่ะ โอเค หลังจาก blend เขาโอเคแล้วก็จะใช้สี Dark Horse นะคะ กับแปรงแบบเดิม Pencil Brush ตัวนี้จะทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าทำให้มัน เข้มเข้ามาถึงประมาณกลางตา เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ blend ค่ะ blending brush นะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ pencil brush แต่ว่าเมเมจะใช้อีกอันนึงนะคะ ไม่ใช่อันที่ใช้สีน้ำตาล pencil brush กับสี Virgin กับหัวตาค่ะ แล้วก็ blend อีกทีค่ะ ซึ่งจะ blending brush อันเดิมก็จริงๆก็ใช้ได้นะ เรียบร้อยแล้ว แล้วเมเมก็จะเขียน inner แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ด้วยดินสอ เมเมใช้ของ Make Up Forever Aqua Eye นะคะ ก็กรีดเป็น inner ข้างบน ส่วนข้างล่างก็เขียนเป็น inner แล้วก็เขียนเป็น eye เขาเรียกว่าอะไรนะ เขียนให้ชัดนะคะ เขียนไปถึงหัวตาเลยนะ แล้วก็จะเมเมจะดัดขนตาก่อนแล้วค่อยปัดมาสคาร่าแล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ ขนตาสั้นมาก แล้วก็ปัดมัสคาร่าก่อน แล้วก็จะเขียนอายไลเนอร์ตาม มัสคาร่านี่ปัดทั้งข้างบนข้างล่างเลยค่ะ ปัดเป็นฐานเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอมกัน โอเคละ เขียนอายไลเนอร์กันค่ะ อายไลเนอร์วันนี้เราจะเขียนด้วยสีดำแบบคมๆ ไม่ใช่ของ K Palette เป็นหัวจะแหลมๆมากนะคะ เขียนหางก่อน เขียนหางก่อนนะคะ ปกติข้างนี้ไม่จะเขียนหนากว่าข้างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตาข้างนี้เล็กกว่าข้างนี้ แล้วก็เขียนลงมาถึงข้างล่างด้วย นะคะ เรียบร้อยแล้ว เรามาติดขนตาปลอมกันค่ะ ขนตาปลอมวันนี้แม่เมย์ใช้ข้างนี้ใช้ของข้างบนใช้ของ Dolly Wink ข้างล่างก็ใช้ของ Dolly Wink ข้างบนใช้ Dolly Wink เบอร์2ค่ะ ส่วนข้างล่างจำเบอร์ไม่ได้แต่เป็นขนตาล่างอะนะ เริ่มจากการติดขนตาล่างก่อนนะคะ ขนตาล่างเขาจะให้มายาวมาก ซึ่งเราจะต้องตัดให้ประมาณยาวมาถึงขนาดนี้ค่ะ ลองทาบดู เราก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆติดเขาลงไป เมย์ใช้กาวของดูโอสีดำ ก็จะติดแล้วก็จะเหมือนคล้ายๆเราเขียน inner eyeliner ค่ะ เวลาแห้งแล้วมันจะเป็นเหมือนสีดำธรรมดา รอให้เขาแห้งสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดเข้าไปในช้อนเข้าไปใต้ขนตาจริงๆของเรากัน ก่อนนะเมื่อกี้หลุดมือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โทษนะลูกใส่ตามทางตามดีไม่ได้ มาก ข้าว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอเขาแห้ง
มือถือโทรศัพท์
เดี๋ยวเราจะรอเขาแห้งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆจับเขากัน ติดขนตาล่างต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะ control ต้องชิดที่สุด แต่ว่าไม่ใช่ติดเข้าไปในลูกตานะ
อันนั้นจอง
โอเค รอเขาแห้งแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเขาแห้งแล้วเราจะใช้ inner สีน้ำตาล อายไลเนอร์ตัวเนี้ยที่เราเขียนไปครั้งแรกอะค่ะ เขียนในส่วนที่มัน เลยมา
ที่ไม่เขาจะหาเงินมาขายให้ 5 ครั้ง
แล้วก็ในส่วนที่ยังเป็นช่องว่าง เห็นเป็นช่องว่างอยู่นะคะ ต้องรอให้เขาแห้งสนิทก่อนแล้วถึงจะเขียนได้เนาะ ตอนนี้เราติดขนตาบนกันก่อนค่ะ ขนตาบนก็ต้องตัดให้เรียบร้อยให้ยาวเท่ากับตาเราพอดีค่ะ เมย์ตัดไว้แล้ว นี่คือเบอร์2ของ Dolly Wink นะคะ Dolly Wink หาซื้อได้ที่ไหนก็เจเล้งมีค่ะ แล้วก็เจเล้งก็มีเจเล้งออนไลน์ด้วย เมย์จะถนัดใช้มือ มากกว่า ที่หนีบ กีหนีบขนตา จะใช้มือเนาะ วิธีการติดไม่ยากเลยก็ลองฝึกติดบ่อยๆ มันจะกะน้ำหนักมือได้พอดี พอทิ้งไว้ให้กาวเขาหนึบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ปิดลงไปเลย
อืม อืม อืม
กดเขาลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอกาวแห้ง
เออ สั่งสองคนนี้พ่อเลยเหรอ แล้วครึ่งตัวผมอ่ะ
รอให้กาวเขาแห้งนะคะ พอกาวเขาแห้งแล้วเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นแบบเหมือนอายไลเนอร์สีดำไปนะคะ
ใช่
Blush on วันนี้เมย์ปัดเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ ปากใช้สีชมพูของ Giorgio Armani ซึ่งไม่รู้ว่ากล้องจะสีเพี้ยนอีกหรือเปล่าเนี่ย เมื่อวานปรับผิด ปรับโหมดผิดก็เลยสีเพี้ยน
หลับ
โอเค พอเขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็ช้อนเขาขึ้น ช้อนเขาพร้อมกับขนตาจริงๆของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมไม่ยากเลย ส่วนข้างล่างที่มันยังเป็นช่องว่างแหว่งๆอยู่ หรือว่ายังรู้สึกว่ามันดูแบบ มีช่องว่างสีขาวๆอยู่นะคะ ให้เอาอันเนี้ยเขียน เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง ง่ายไหมคะ ก็เป็นวิธีการแต่งตาที่ติดได้ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะคะ แต่ว่า ก็เหมือนเน้นเชฟตาให้มันดูเข้มขึ้นแล้วก็ดู หวานขึ้นด้วยนะคะ จะได้แบบไม่ดูเข้มแต่ว่าดุไปเนาะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้เมเมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ